สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านวันนี้พบกับผมนะฮะท่านว่า Official ครับผมจากร้าน MotobikeShop พระราม 5 ครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากขายบิ๊กไบค์นะครับก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อนะฮะผมก็ส่งรูปส่งอะไรกันเข้ามาในแฟนเพจได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมและก็รีวิวนะครับผม เจ้าคันนี้เลย Kawasaki ZX6R นะครับผมปี 2018 นะครับก็มาดูรายละเอียดกันว่านะครับเจ้า Kawasaki นะครับ ZX6R ตัวนี้นะครับมันมีอะไรมาให้กันบ้างนะครับ แล้วก็รถนะครับสเปคเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมกันพร้อมๆกันครับผม ไป และเจ้าคันข้างหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Kawasaki ZX6R นะครับปี 2018 นะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ 4 สูบเรียงนะครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำและ 136 ม้านะครับผมโคตรเยอะนะฮะ 600 ซีซีให้ม้ามาถึง 136 ม้านะครับบิด 299 สบายเลยนะไม่รู้ถึงไหมนะ โคตรแรงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับทรง sport replica นะครับผมจ๋าๆเลยนะครับผม นะซึ่งจะไม่ใช่ sport touring แบบ CB650F นะครับผม เนื่องจาก ทรงแฮนด์นะครับแล้วก็ท่านั่งนะครับมันจะค่อนข้างหมอบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ แฮนด์นะครับจะจับอยู่ใต้แผงคอนะครับผมแล้วก็ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับโช้คหน้า upside down ครับผมขนาด 41 มิลลิเมตรของโชว่านะฮะแล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์นะครับแบบ radial mount นะครับแล้วก็ ปั๊มเบรกนะครับเป็น 4 ลูกสูบนะครับเป็นปั๊มของ Nissin แล้วก็ดิสเบรกจะได้ขนาดถึง 320มิลลิเมตรนะครับผม ด้านหน้านะครับจะเป็นดิสเบรกคู่นะครับผมมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับผม นอกจากนี้นะครับคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับนี่ Quick Shifter นะครับผมขึ้นทางเดียวนะครับ Quick Shifter ขึ้นทางเดียวนะครับ เข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์กันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้นะครับผม สำหรับของแต่งนะครับคันนี้นะครับที่ได้มานะครับก็จะเป็นท้ายสั้นนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตาแมวแล้วก็ เป็น การ์ดหม้อน้ำนะครับผมด้านหน้านะครับแล้วก็ จะเป็นครอบถังคาร์บอนนะครับผมแล้วก็กันรอยถังนะครับผมกันรอยฝาถังน้ำมัน ใช่ครับผม นะครับก็โดยรวมประมาณนี้ครับคันนี้ก็เดิมๆนะครับผมเดิมๆเลยนะครับ เบรกหลังนะครับจะได้เป็น220มิลนะครับดิสเบรกหลังเป็น220มิลมาพร้อมกับปั๊ม Nissin นะครับขนาด1ลูกสูบนะครับนะคันนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับไม่เยอะนะครับ 19,000 เท่านั้นนะครับผม นะฮะราคาหน้าร้านนะครับตั้งอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับใครที่สนใจนะครับแบบผ่อนนะครับหรือจะซื้อสดก็ได้นะครับผมคันนี้แบบผ่อน ติดต่อเซลล์ได้โดยตรงเลยนะครับผมมือหนึ่งอยู่ที่ 400,000 ประมาณ 450,000 นะครับมือสองเหลือ 270,000 หันไปเกือบครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็มาดูที่ท่านั่งนะครับผมสูง177นะครับท่านั่งมันจะออกมาประมาณ อันนี้ผม สูง177นะครับ177ปลายเท้าจิกนะครับบอกเลยว่ามันค่อนข้างสูงนะฮะปลายเท้าจิก แต่ว่าปลายเท้านี้ได้เต็มอุ้งเท้านะครับวิธีการนั่งก็จะสไลด์ก้นข้างหนึ่งนะครับ เหยียบได้นะครับ นี่สไลด์ก้นข้างหนึ่งก็เหยียบได้เต็มเท้านะครับ นะ ทรงนี้นะครับก็จะเหมาะกับวัยรุ่นนิดนึงนะครับผมเนื่องจากวัยรุ่นเนี่ยสายวัยรุ่นเนี่ยจะชอบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ท่านั่งเนี่ยถ้าเราขับขี่ไกลๆเนี่ยมันอาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับผมอาจจะเมื่อยนิดนึงค่อนข้างก้มนะเพราะว่า ตัวแฮนด์นะครับ มันจะจับอยู่ใต้แผงคอมันก็จะ หมอบลงไปเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมท่านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก้มมากนะฮะครับผมเดี๋ยวไปดูฟังเสียงกันครับว่ารุ่นนี้นะครับเสียงมันจะหวานขนาดไหนนะครับแล้วก็จะขับขี่ให้ชมกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับเจ้า ZX6R กันดีกว่านะว่าเสียงมันจะโหดจะดุแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเลยครับผม โอเคครับผมเสียงโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมรอบเดินเบานิ่งๆเลยนะครับเสียงหวานๆนะครับผมเดิมๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้า ZX6R นะครับผมปี 2018 นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาคุ้มจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเซลล์ธันวาได้โดยตรงที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะ และแน่นอนครับผมสำหรับใครที่มีรถบิ๊กไบค์นะครับอยากขายนะครับก็ทัก inbox แฟนเพจกันเข้ามาได้นะครับผมส่งรูปส่งหน้าเล่มกันเข้ามานะครับเราก็รับซื้อนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาของธันวา Official แล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าครับผมวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะสวัสดีครับ